คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า นะครับ อยู่ในโหมดของเกมยิงปลานะครับ แล้วเข้ามาที่ค่ายเกม Fun Gaming นะครับ Fun Gaming มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วันนี้งบของผมมีอยู่ สองพัน บาทนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้จะไปที่ห้องเหมือนเดิมครับ free mode ครับ ศูนย์จุดหนึ่ง อยู่นี่ครับ ไปครับ เริ่มขอเริ่มที่ ยี่สิบห้า บาทไปเลยนะครับ เราไปชมกันเลยนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไปครับ ไปควายก่อนเลยครับ เจ้าควายน้อย นี่ครับไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวแรกเปิดไปแล้วนะ ตัวแรกเปิดไปแล้วครับ ราชินีว่าไงครับ ราชินีครับ ราชินี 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 โอ้โห ไม่ให้ครับ เราลบไปแล้วนะ จบเลยนะโอ้โหครับ วันนี้ วันนี้ว่าไงครับ เจ้าว่าไงเจ้า เจ้าไงเจ้า อ้อ ขึ้นมาครับ สามร้อย ตอนนี้ครับ นี่ครับ สองพันห้าร้อย บาทครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว บวกไปเท่าหนึ่งแล้วนะ บวกไปเท่าหนึ่งแล้ว อ่า ทีนี้ผมจะทำยังไงต่อ เดี๋ยวนะ นี่ครับ ยังไงต่อครับ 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 โอ้โห โอ้โหครับ นี่ครับ มาเหมือนกันนะ มาเหมือนกันเนาะ กว่าจะมาได้เนาะ โอ้โหครับ กว่าจะมาได้นะ คือยังไงมันก็บวกไปแล้วนะ ใครจะหยุดก็หยุดได้นะครับ หยุดได้เลยครับ ไม่มีใครว่าครับ เนี่ย มันบวกไปแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับนี่ไปละ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะ คือบวกไปแล้วครับ ยังไงก็หยุดได้นะ เด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับ เจอราชินีเข้าไปครับ เรียบร้อยเลยนะ บวกตุ้มเดียวเลย เท่าหนึ่งเลยนะ นะครับ วันนี้ก็มีให้ดูกันไปแล้วนะครับ เด็ดๆนะฮะ ใครไม่มาก็ไม่รู้ก็ว่ายังไงแล้วนะครับ ครับ คลิกไปได้นะครับ คลิกได้ครับ ใต้คลิปนี้นะครับ มีลิงก์ให้กดกันครับ กดเข้าไปดูได้นะครับ ไม่มีใครว่านะครับวันนี้อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆกันต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ